สวัสดีทุกๆคน 大家好，大家好 Hello everyone.
ขายอะไหล่เครื่องกรองน้ำ RO ราคาถูกสนใจติดต่อไลน์ 0811742480 ค่าส่ง 20 บาท โดยมีรายละเอียดของอะไหล่ ราคาและรูปภาพตามที่แสดงในตารางนี้ รับแปลงเครื่องกรองน้ำธรรมดาให้เป็นเครื่องกรองน้ำ RO หนึ่งเดียวในโลก ด้วยราคาเริ่มต้นเพียง 1,700 บาท จะแปลงจากเครื่องกรองชุดนี้หรือเครื่องกรองชุดนี้ก็ได้ เป็นระบบ RO 1 ขั้นตอน 75 แกลลอนต่อวัน มีค่าดูแลรักษาต่ำ เป็นระบบอัตโนมัติ และมีระบบฟลัชวาล์วที่จะช่วยทำความสะอาดไส้กรองได้ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 114 แล้ว จิตป่าจับสี่ วันนี้เราจะขึ้นหมวดใหม่เป็นหมวดอาวุธ ทีนี้มาดูคำว่าปืน ภาษาฮกเกี้ยน เชน ตัวอย่างเช่น มาตะ เทเชน พาชัด มาตะก็แปลว่าตำรวจ เทก็เอามา เชนก็ปืน ผ้านี่แปลว่าตี หรือยิง ถ้าใช้กับปืนก็คือยิง ชัดนี่คือโจร พวกหัวขโมย มาตะ เทเชน พาชัด ตำรวจ เอาปืน มายิงโจร ภาษาจีนกลาง เชียง เชียง ภาษาอังกฤษกัน ทีนี้มาดูปืนใหญ่ ภาษาฮกเกี้ยน ตัวเผา ตัวอย่างเช่น เต็นป้าย ผ่าเจียน เอ็น ตัวเผา เต็นป้ายก็คือสมัยก่อน พระเจียน พระเจียนนี่แปลว่าสงคราม เอ็นคือใช้ ตัวเผาก็คือปืนใหญ่ เต็นป้ายผาเจียน เอ็นตัวเผา สมัยก่อน สงคราม เขาใช้ปืนใหญ่ ภาษาจีนกลางต้าเผ่า ต้าเผ่า ภาษาอังกฤษ cannon ทีนี้มาดูลูกกระสุนปืน หรือลูกกระสุน หรือจะเรียกว่าลูกปืน สั้นๆก็ได้ ภาษาฮกเกี้ยนเชนจี้ เชนก็ปืน จี้แปลว่าลูกหรือเม็ด ก็คือลูกปืน ตัวอย่างเช่น เชนอูเชนจี้เอผาซีหลัง เชนก็คือปืน อูมี เชนจี้ลูกปืน เอสามารถ ผะ ตีหรือยิง ซี่ก็คือตาย หลังคน ผะซี่หลังก็คือยิงคนให้ตาย เชนอูเชนจี้เอผะซี่หลัง ปืน มีลูกกระสุน หรือลูกปืน สามารถยิงคนให้ตายได้ ภาษาจีนกลางจื่อต้าน จื่อต้าน ภาษาอังกฤษ bullet ทีนี้มาดูลูกระเบิด ภาษาฮกเกี้ยนจาตัน ตัวอย่างเช่น จาตันเอพาซี่โฮจอยหลัง จาตันก็คือลูกระเบิด เอสามารถ พะก็คือตี หรือยิง ซี่ก็ตาย พะซี่ก็คือยิงให้ตายหรือทำให้ตาย โฮจอยก็คือเยอะมาก หลังก็คือคน จาตันเอพาซี่โฮจอยหลัง ลูกระเบิดสามารถ ฆ่าคนได้ เยอะมาก ภาษาจีนกลางจ้าต้าน จ้าต้าน ภาษาอังกฤษ bomb ทีนี้มาดูคำว่ามีด มีดก็ถือว่าเป็นอาวุธชนิดหนึ่ง ภาษาฮกเกี้ยนโต ตัวอย่างเช่น โตเอไถซี่หลัง โต มีด เอ สามารถ ไถฆ่า ซี่ ตาย หลัง คน ไถซี่หลังแปลว่าฆ่าคนให้ตาย โตเอไถซี่หลัง มีดสามารถฆ่าคนให้ตายได้ ภาษาจีนกลางตาว ตาว ภาษาอังกฤษ knife
ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมคลิปของเรา ขอบคุณที่ช่วยแชร์และกดติดตาม และขอบพระคุณอย่างสูงที่อุดหนุนสินค้าของเรา สวัสดีครับ
เครื่องกรองน้ำ RO Sujiko 2 ขั้นตอนความเร็ว 75 แกลลอนต่อวัน ราคาเริ่มต้น 2,200 บาท ค่า EC หรือค่า Electrical Conductivity คือค่าความสามารถในการนำกระแสไฟฟ้าของสารเคมีต่างๆที่ละลายอยู่ในน้ำ น้ำยิ่งบริสุทธิ์ค่า EC ยิ่งต่ำ มาดูการวัดค่า EC ของน้ำ RO Sujiko 2 ขั้นตอนเปรียบเทียบกับยี่ห้ออื่นๆ ดังนี้ น้ำ RO ของ Sujiko 2 ขั้นตอนคือ 2 ของตัวอย่างที่ 1 คือ 44 ตัวอย่างที่ 2 28 ตัวอย่างที่ 3 40 ตัวอย่างที่ 4 ไม่ได้เขียนว่าเป็นน้ำ RO น่าจะเป็นน้ำกรอง อยู่ที่ 429 สั่งซื้อได้ที่ไลน์ 0811742480 หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ